สวัสดีครับผู้ชมด้วยครับอยู่กับช่อง ArmNawaphatTH ครับผมวันนี้ด้วยเกม Roblox กับ map ENTRANCES ครับผม <laughs> ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ใช่ map ต่อนะครับผมมันคือ map Doors fan made <laughs> มันก็ใช่เนี่ยเนาะซึ่งอันเนี้ยสาเหตุที่เราไม่ได้ลงคลิปแบบปกติประมาณ2สัปดาห์เนาะซึ่งเหตุผลก็คือเพราะว่าผมไป stream อยู่นะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนนะ <laughs> เพราะว่ายังทำ stream อยู่นะ <laughs> โอเคซึ่งไอ้ map เนี้ยคืออันเนี้ยมันไอ้เกม ENTRANCES คืออันเนี้ยมันจะมีพวก แบบ map มันจะมีมอนผีเนี่ยมันจะมี jump scare <laughs> เนี่ยผมว่าใช่หรือเปล่านะน่าจะใช่แล้วแหละ ซึ่งตัวเกม ENTRANCES จะเป็นยังไงบ้างจือเพราะว่ามันจะมีประตู ที่101ถึง200หรือเปล่าซึ่ง map Doors คืออันเนี้ยมันยังไม่อัปเดตสักที <laughs> อย่าอัปเดตเถอะถ้าพอแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับผมก่อนอื่นที่จะไปเล่น ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีอย่างแรกก็คือนะมันจะมีโซโล่ด้วยครับผมถ้าเกิดเล่นคนเดียวคืออันเนี้ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเล่นคนเดียวไปก็อาจจะไหวก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นดูโอเล่น2คนหรือเล่น3คนก็ได้นะ เอาตามใจชอบเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นเล่น4คนหรือเล่น6คนก็ได้นะครับผมซึ่งหลายคนก็ <laughs> นั่นแหละนะ หรือว่าจะเล่น8คนถึง12คนก็ได้ซึ่ง12คน <laughs> มันเข้ากันเยอะมากเลยนะอันเนี้ย มันก็จริงนี่แหละ แต่ว่าผมคิดว่าเล่นโซโล่ดีกว่าเนาะเพราะว่า map Doors ในไอ้รอบที่แล้วคืออันเนี้ยเราลงคลิปไปแล้วถ้าใครไม่รู้ลงคลิปที่เราก็ ไปกดตัวไอได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะ <laughs> มาถ้าพร้อมแล้วก็ ไปดูกันเลยซึ่งอันเนี้ย ENTRANCES คือมันเป็น map Doors fan made อ่ะอาจจะใช่ก็ได้ โอเคมันมีจะโหมด2โหมด3โหมดด้วยกันนะโหมดง่ายโหมดปกติโหมดยากนะครับโหมดง่ายคืออันเนี้ยน่าจะถึงประตูที่150แต่ช่วยให้สัตว์ประหลาดกรีดเท่านั้น อัน ปกติคืออันเนี้ยมันจะเจอความลึกอันนี้ก็คือ เดนนั่นเองเราจะเลือกแบบปกติดีกว่าส่วนยากคือกดทุกอย่างความยากแล้วปกติ อันนี้เกินไปอ่ะอันเนี้ย <laughs> มาพอแล้วไปลุยกันเลยก่อนอื่นแต่ว่าถ้าเจอกริดคืออันเนี้ยต้องระวังด้วยนะครับผมสำหรับเก็บไอเทม ฟืบ เริ่มจากประตูที่101ประตูที่101แต่ว่า ปึ๊บ แต่ว่าจำได้ ไออันเนี้ย นะ กลัวมันจะหยิบไหม ไอ้นี่ไงรีไวโอเค เฮ้ย คือไอ เนี่ยทำไมย้อนกลับที่ประตูที่100แล้วไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> งงใจตัวเองอันนี้ <laughs> มาประตูที่102มาไป อันนี้ประตูที่103อันนี้วิตามิน ไม่เก็บดีกว่าเราเป็นสายเก็บไออันเนี้ย เราจะไม่ตัดคลิปเหมือนรอบที่แล้วนะครับผมเพราะว่า ถ้าเจอเดฟคืออันนี้เราต้องแอบด้วยนะครับผมนี่ยกตัวอย่างเช่นนะถ้าสมมติว่าเจอเดฟเข้าไปนะถ้ามีแสงสีฟ้าคืออันนี้ต้องแอบด้วยนะครับผมส่วนอันนี้คือถ้าเจอพวกตัวไอ้ที่เป็นตัวความมืดคืออันนี้ต้องระวังด้วยนะครับผม อันนี้น่าจะถึงประตูที่108อยู่นะอันนี้ยังไม่เจอเดฟเลย เนี่ยภาวนาอย่าเก็บไอ้พวก รีไวดีกว่านะ เนี่ย <laughs> คือจะแอบทำไมยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นไหม ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ถืออันนี้ก่อนดีกว่า เนี่ยอันนี้น่าจะเจอเนาะ นี่ไงเดฟนี่ไงเดฟโอเค ตัวเดฟคืออันนี้เป็นตัวความรู้ด้วยนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยถ้ารู้ไม่ผิดนะ คือต้องแอบอันนี้ก่อนนะครับผมมันจะมีบางจุดที่มีด้วยนะครับผม เนี่ยต้องระวังด้วยนะครับผม <laughs> มาเดี๋ยวจะรอดด้วยกันนะครับผมสเตย์ เนี่ยสเตย์คืออันนี้จำได้นะต้องหาของเนาะ ถ้าถึงประตูที่150จะเกิดอะไรขึ้นนะ ฟืบโอเคประตูที่116มา จะแอบทำไมครับ <laughs> เผื่อกดออกสิ อันนี้น่าจะถึงประตูที่120นะอันนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ถ้ามีผมจะแอบจริงๆนะ <laughs> ถ้าแอบ มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเอา1 2 5 อ่ะรีไวล์ไม่เก็บไม่เก็บโอเคเดี๋ยว อันนี้มีปึ๊บแอบ อย่าส่งเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวมา นี่ไงมาแล้ว ปึ๊บ รอดไหม โอเคมา ถ้าเจอเดฟคืออันนี้ต้องแอบด้วยนะครับผม <laughs> ทุกคนเห็นเดฟหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าไม่เห็นก็กดพอได้เลยนะครับผม <laughs> มา เดินไปต่อเดินไปต่อถ้าเจอไอตัว ประหลาดหนึ่งคืออันนี้ต้อง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะถ้ามีคือผมก็ต้องเริ่มใหม่นะ อันเนี้ยคืออันเนี้ยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ถ้ามีตัวข้างหลังถ้ามีตัวไอ้ด่านออปปี้คือ <laughs> ผมจะตัดลิขสิทธิ์ อีกช่วงหนึ่งดีกว่านะเพราะว่าเพลงมอเตอร์เพลย์มันปิดมันมีลิขสิทธิ์นิดนึงเอง แต่ใจแอบทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวตัวกรีดคืออันนี้ต้องเก็บของดีๆก่อนนะครับผม เดี๋ยวตัวกรีดคือถ้าเจอของที่มีผีคืออันเนี้ยผมคิดว่าก็ต้องระวังด้วยแหละแต่ว่ายกตัวอย่างคืออันนี้เราเล่นรหัสก่อนใช่ไหมก็เลยตายประตูที่150พอดี อันนี้ต้องระวังจริงๆเฮ้ยอันนี้ปริศนา คืออะไรอ่ะ โจมเปิดประตู โอเค อันนี้ เราต้อง เอ๊ะ เฮ้ นี่มันสเตย์ใช่ไหม ผมว่าใช่ เนี่ยอันนี้ต้องวิ่งแล้วแหละไป โชว์ไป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  รอบที่แล้วเราเจอซีใช่ไหมต้องวิ่งเราเจอสเตย์ ไปไป let's go มันจะมีปุ่มมันจะมีปุ่มด้วยนี่ไงปุ่ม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 ไป let's go let's go เฮ้ยเฮ้ยติดบล็อกติดบล็อก อันนี้มันจะมีด่านออฟฟี่ด้วยนะครับแต่ว่ามันจะมีลาวาขึ้นมาเอาผมวิ่งไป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 แต่ว่าถ้าเพลงลิขสิทธิ์คืออันนี้เราต้องตัดทิ้งนะครับผมมาไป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  let's go let's go มันจะมีลาวาขึ้นมาแต่ว่าถ้าเราขึ้นลาวาช้าไปก็อาจจะตายก็ได้นะครับผม ไป let's go let's go ลาวาขึ้นมาแล้วลาวาขึ้นมาแล้วเฮ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โห เราว่ามันขึ้นมาแล้ว รอดยังเนี่ยโอเครอดแล้วเนาะ เฮ้ย หรือว่าจะไม่รอดแล้วเราว่ามันขึ้นมาฟู เกือบแล้วอันเนี้ย ถ้าเราตายไอ้ตรงลาวานิดหนึ่งคืออยู่ได้ได้นะเฮ้ย โอเค เกมเริ่มหนุกแล้วเกมเริ่มหนุกแล้ว เอ้า แล้วทำไมประตูที่137อ่ะอ๋ออันนี้มันเป็นปริศนาใช่ไหม ว่าใช่นะโอเคประตูที่138แล้ว แต่ว่าถ้ามีตัวคืออันนี้ต้องแอบด้วยนะ อันนี้เราผ่านตั้งแต่แบบดอประตูที่1ถึง100แล้ว แบบดอ เราเป็นดอแฟนเมนยังไงล่ะ เราจะไปต้องเล่นเป็นแล้วแหละ นะแต่ว่าฟอร์สองนะอันนี้น่ากลัวมากแต่จริงๆแล้วส่งเราคืออันนี้ไม่น่ากลัวเนาะเพราะว่า <laughs> ถ้าน่ากลัวกันเยอะคืออันเนี้ยช่วยกันพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้ากลัวคืออันเนี้ยเดี๋ยวจะบอกอ่านไว้ให้นะครับผมมาประตูที่143มา ฟืบ เนี่ยเหยียนเซียนอันเนี้ย จะบอกว่ามันยังไม่มีตัวโผล่อะไรออกมายกตัวอย่างเช่นเดฟนะ แต่ว่าถ้าเสียงอันนี้มาคืออันนี้ต้องหยุดเดินนะครับผมมันจะมีมันนี่มาสิปึ๊บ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 อันนี้ต้องหยุดเดินก่อนแล้วก็เดินไปต่อนะ แต่ว่ายังไม่มีตัวเดฟแล้วก็ตัวสเตย์คืออันเนี้ยต้องเจอศึกหนักแล้วแหละ ปึ๊บ มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนี้ประตูที่148อันนี้มาแล้ว <laughs> มาตั้งแต่ถึงประตูที่150ใช่ไหมตัวเดฟจะเดฟ นี่ไงมา เอามาแค่แป๊บเดียวเหรอ <laughs> ไหวจัด มาประตูที่155จะไม่ผิดนะตัวสเตย์ อันเนี้ยอาจจะ ฟืบนี่เห็นไหมหยุดเดิน แต่ว่ามันจะมีบีต้องหยุดเดินนะครับผมอันนี้จำได้อันนี้เราไปดูช่องแบงกาโมมาอันเนี้ยช่องแบงกาโมคืออันเนี้ยโดนบีมเพราะว่าอันเนี้ยคือมันมัวแต่เดินไงก็เลยไม่ได้หยุด <laughs> ไม่เป็นไรอนุผมให้ ปึ๊บเก็บ ครับมาเด้อโอ้โหมาแล้วมาแล้วเสียงแบบนี้ ปิ้ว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  ไม่ต้องพากก็ได้ ย้อนกลับไปก่อนย้อนกลับไปก่อน เก็บ item ก่อน <laughs> เก็บ item ก่อน ถ้าครบ3 item คือ ครบ3หอกด้วยกันถึงจะเปิดอันนี้ได้โอ้โหหยุดก่อน <laughs> ต้องพยายามเลย ตัวสเตย์คืออันเนี้ยเคยทุกคนผ่านไปแล้วแหละ อันนี้เจอไม้เอง แล้วก็ ฟืบ หินอยู่ไหน เจอแล้วโอ้โหเก็บก่อนเลย นะถ้าเดินสะดุดนิดนึงคืออันเนี้ยผมว่าตายนะ <laughs> ตายฟรีจริง จริงอันนี้ไม่ได้เล่นนะอันนี้จริงๆ หินอยู่ไหนอ่ะ เคไม่มี <laughs> โอ้นี่ไงสเตย์ <laughs> ฉันเห็นเต็มๆแล้วแหละสเตย์ แกคิดว่าจะใช้กับพี่ด้วยเหรอ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอันที่3อันสุดท้ายมาเก็บ <laughs> ไม่เห็นจะยากเลยปะโถ โอ้ง่าย ไม่ยากตรงไหนเอาปากกามาวงที นี่ไงที่ครับมาได้หอมมาแล้ว3อันแต่ตอนนี้อย่าพึ่งก่อน มา ฟืบหอกเดียพัดมา จนใช้ซะ ฟืบ ไป ตรงนี้เอา <laughs> ต้องมีตัวโอ้โหก็ทำไมไปบอกไปแต่แรกอ่ะโอ้ มาเรียบร้อยมา หอกอันที่2วันนี้ต้องเปิดให้ได้นะ เรียบร้อยมา โอ้ยกว่าจะได้ เฮ้ยมา ไปทานออกดีกว่าสเตย์อย่าพึ่งนะอยู่เลยก็ได้ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอีกนะ ผมว่า สเตย์คืออันนี้ไม่ยากเลยนะต้องเก็บหาของอย่างเดียว โอเคมาไปแล้วละก่อน ก็จะมันเดสเตย์โอเค เก็บ achievement เก็บ achievement ได้แล้วเนาะ ฟืบ ฟืบโคมไฟ ฉันต้องการโคมไฟ มีอะไรเกิดขึ้นไหม มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ถ้าตายอีกผมใช้รีไวล์นะแต่รีไวล์คืออันนี้คงใช้มาแล้วแต่มันใช้นานไม่ได้มันตายอันนี้มาแล้วเดฟมา เดฟมาใจเย็นก่อนฟืบ โอ้โหนี่ไงชัดเลยอันเนี้ย ชัดเจนแจ่มแจ้งเลยอันเนี้ย <laughs> โอเค เดาว่ามาชัวร์ อันนี้เราไม่เก็บวิตามินคืออันนี้เราจะไม่ตายนะ นะโหมดปกติคืออันนี้โอเค อันนี้ง่ายอยู่ มาปีนบันไดไป ฟืบฟืบฟืบโอเค อันนี้มาแล้วจริงๆ ฟิวไปหรือยัง <laughs> ตัวเดฟ น่าจะไปแล้วนะ ฟืบโอเค ฟืบโอเค ไปสิไปสิโอเคเอ้ยเอ้าเดี๋ยว เดี๋ยวต้องปีนตอนปีนสิไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้ตอนปีนอันนี้โอ้โหคืออันเนี้ยมาไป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  ประตูที่159กันนะครับผมป้าไปเลย let's go เนี่ยเราไปเล่นแบบนอกมาเราก็ไหว มา ประตูที่162มันจะมีความมืดด้วยนะครับผมผู้ชมเชื่อผม ฟืบประตูที่163แล้ว มันจะมีเกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้ามีความมืดจริงๆนะผมได้หยุดเดินจริงๆนะ อันเนี้ยจริงๆมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่ส่วนผมคืออันเนี้ยผมคิดว่าไหว แต่นี่แค่เป็นเกม normal เองนะคือถ้าเป็นแบบ hard จริงๆอ่ะเราต้องหยุด อันนี้มาแล้วจริงๆมานั่น ใจเย็น <laughs> ตัวเดฟมา <laughs> ไม่เห็นจะยากเลย ตัวเดฟมาขนาดนี้ก็ อันเนี้ย สู้ไม่ได้สู้ผมไม่ได้เราไหวอยู่แล้วอันเนี้ยเราผ่านแบบดอเอาประตูที่100หรอก อ๋อไอรอบที่เราเล่นครั้งแรกคืออันเนี้ยรู้สึกคืออันเนี้ย เริ่มจะ ก็จะแบบ beginner หน่อยอันเนี้ยคือ โอ้โหเดฟมารัวๆ อันนี้คือเดฟมารัวๆใช่ไหมถามจริง นิว ไม่เห็น <laughs> ไปยัง ผมว่าไปแล้วนะ ฟึบ โอเค ไอของไอตัวกี้คืออันเนี้ยเราจะไม่เก็บเด็ดขาดเราจะไม่เก็บกันแต่ว่าถ้าเก็บไปคืออันเนี้ยมันจะมีสิทธิ์คือไม่โอเคได้นะ ประตูที่170แล้วนะครับผมมา เราจะพาไปด้วยกันมาเลยคนเดียวก็ไหวอยู่แล้ว <laughs> เอ้าอีกแล้ว <laughs> จุดที่เดิมโอ้ย โอ้ โอ้ hell no อะไรเนี่ย นี่สรุปคืออันเนี้ย นี่สรุปคือไม่เอาหาใช่ไหม <laughs> จริงอันนี้ขอไม่ลงข้างล่างดีกว่า อันนี้เราไม่เก็บของเดี๋ยวกรีด โดน damage ใส่ เอ้ยอันนี้ได้มา แอบก่อนแอบก่อนใจเย็นครับใจเย็นครับ ตัวเต็มนะอาจจะมานี่ไง นี่ไงมาแล้ว ฟึบไปยังไปแล้วเนาะ ไปแล้วใช่ไหมถ้ามีประตูปริศนาคือไม่เอาแล้วนะ จริง ฟึบ ประตูที่176แล้วนะครับผมคุณผู้ชม เราจะไม่ตัดคลิปดีกว่านะครับผมเราไหว <laughs> เนี่ยเราจะเกมเพลย์ด้วยกันเนาะ ประตูที่178มาแล้ว <laughs> ตัวเดฟมา DEPTS นี่แหละ ฉันแบบว่าจะไม่กลัวตัวเดฟอีกต่อไปแต่ว่าถ้าคุณสร้างแบบดอจริงคืออันเนี้ยผมคิดว่ามันอัปเดตตั้งนานแล้วจะได้ไปต่อสักที เอามันมาสองรอบ ถามจริง <laughs> ถามจริงเดฟ เกินไปมุ้ยอันเนี้ย <laughs> มันมาสองรอบติดแล้วนะ ถ้ามา 3-4 รอบคืออันเนี้ยเรื่อง นี่ไง3รอบติด แจ็คพอตแหละไง3รอบอันนี้อย่างที่บอกเลย3รอบ เมียว3รอบติดฮัลโหลเกม นี่คือสรุปคืออันนี้เริ่ม อันนี้เริ่มแล้วอันนี้เริ่มแล้ว ไม่เอารอบ4นะ บอกว่ารอบ4ไม่เอาแล้วนะ เฮ้อันนี้ประตูปริศนา โอ้ ที่เดิมนี่ วอเตอร์เฟรมอะ ติดลิขสิทธิ์ ผมว่าใช่นะ ปฏิสเต สเตคือ <laughs> มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยไอ้วอเตอร์เฟรมเนี่ยคือไป กโซ ที่เดิมหรือเปล่า ที่เดิมเป๊ะเลย ผมว่าที่เดิม เราเล่นฟอยเก็บเป็น ต้องใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ไอ้เพจพอยที่จำได้คือ Discord เข้าสิโอเค ก็วิ่งต่อรอบนี้กันไปแล้ว ฮะ ไม่ได้แอบหรอกเราเล่นเป็น <laughs> Yes sir ดีนะเราเล่นเป็น ถึงประตูที่เท่าไหร่แล้วสารภาพหน่อย ฟึบ เนี่ยโอเค นี่ก็คือ masterpiece ของเราอ่ะเฮ้ยประตูที่180แล้ว นั่นไงเดฟมาแล้วชัดเจน <laughs> โอ้โห อันนี้เกินไปมุ้ยจริงๆอันนี้เกินไปจริงๆจริง เดฟถ้าจะเกินขนาดนี้ไม่ต้องมาแล้วนะ จริงๆเราจะไปประตูที่200แล้วนะ ประตูที่100เอ้ยอ้าวเดี๋ยวพี่พศอย่าพึ่ง เรากำลังเล่นอยู่กำลังสนุกอยู่เลย แต่ว่าแบบคืออันเนี้ยยอดไลค์คืออันนี้ 71% นะอันนี้เพิ่งเห็น แต่ว่าความรู้สึกแบบดอคืออันนี้เราก็เล่นเป็น ไก่รอบกันเนาะ โอเคยังไม่มีอะไรเกิดคือตกใจดูว่าเดฟจะมา ถ้าเดฟมาคืออันเนี้ย ถ้าเดฟมาคืออันเนี้ยเราต้องแอบไอ้พวกอันนี้นะhiding spot นะ อีกแล้ว <laughs> รอบ3 อันนี้ร่วงรอบ3เลยนะโอ้ยชีวิต <laughs> ชีวิตโคตรรันทดเลยเนี่ย นะประตูที่190เฮ้ยโอเคมาแล้วมา เจ็บมาอีกแล้วใช่ไหม ไม่ได้แอบหรอกคือดูจากหน้าแล้วไม่ได้ คือเราไม่น่ากลัวเลยแต่ส่วนที่น้องๆบอกคือไอเนี้ยน่าจะน่ากลัวกว่าเดิม ผมว่าอันเนี้ย ไม่ต้องห่วงอันเนี้ยเราโอเคอยู่แล้ว ถ้าทำสแกนพวกเดฟคืออันเนี้ยผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ฟึบ ประตูที่เท่าไหร่นะเฮ้ย193ผมคิดว่าความใฝ่ฝันคืออันเนี้ยใกล้จะถึงแล้วเนาะเฮ้ย นี่แค่เกมครั้งแรกถืออันนี้ที่เราผ่าน เฮ้ยแต่ว่าไม่เอาช็อตเด็กเกียร์มันของเดฟนะขอร้อง ขอไว้จริงๆ197อันนี้ประตูที่198แล้วนะครับผม มาความใฝ่ฝันใกล้จะเป็นไม่เอาปิดทานขอร้อง199เฮ้ยใช่ทางออกหรือเปล่า เฮ้ยใช่ yes sir ไม่มีอะไรโผล่อันนี้ ที่นี่ของศพคีคา ตายเพื่อขวาง ถามจริง อันนี้คนสี่อันซับใช่ไหมอันนี้เพิ่งเห็น ผมเคยดูมาแล้ว ในที่สุด ฉันก็ออกมาแล้ว แต่ นี่ง่ายใช่ไหมอันเนี้ยนี่คือแบบ normal นี่คือ normal จริงเหรอโอเค อันนี้แสงอะไรการเรียกรายช่วยเหรอ ผมว่าใช่นะ มาเข้าประตูกันเลย ปึ๊บไป let's go คุณตามฉันมาเป็นครั้งสุดท้าย ทุกครั้งที่ตามฉันฉันได้รับพลังฉันมีทางเลือกสำหรับสิ่งที่ควรทำกับพลัง ฉันสามารถใช้พลังอันเพื่อสิ่งที่ดี อ่านไม่ทันด้วยซับเนี้ย ส่วนนี้ไม่ใช่ของจริงฉันทำให้ใจของคุณเห็นมัน ฉันยังได้รวบรวมมันที่ วนที่คุ้นเคยพวกเขาไม่ตื่นเต้นกับที่ เห็นคุณอีกครั้งคราวนี้ใช้ให้สืบแพร่ผ้าเป็นที่ของพวกเขา และฉันจะให้แน่ใจว่าคุณอาจจะจุบจบของคุณอ่านไม่ทันด้วยเดี๋ยวขอเก็บไอเทมก่อน เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อน นี่เป็นภาพสุดท้ายของพวกคุณในชีวิต เดี๋ยวนะนั่นมันเพลง For Escape ในด่านแบบหาไม่ใช่ฉันคือการที่ยิ่งไกล สิ้นสุดสำหรับตอนนี้เอานี้จบแล้วเหรอ เฮ้ยง่ายเกิน นี่คือครั้งแรก นี่คือครั้งแรกที่เราผ่านเนี่ยไม่ตาย สักรอบเลย นี่คือจริงเหรอ โอ้โห นี่จบจริง จบจริง โอ้ยกว่าจะผ่านได้ อันนี้คือครั้งแรกด้วยนะที่เราผ่านพวก ENTRANCE ได้อะซึ่งอันนี้เป็น Doors fan made ด้วยนะครับผม โอเค และนี่ก็คือ ENTRANCE ด้วยนะครับผมโอเคถ้าใครอยากเล่นก็ ถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลย สำหรับแบบนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่าครับผมใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้คาดคลิปใหม่ๆก็ไลฟ์ stream ด้วยนะครับผมแล้วก็ stream วันอังคารด้วยค่ะแล้วก็วันเสาร์ด้วยนะครับผมในเวลา 1 ทุ่มจนถึง 2 ทุ่มครึ่งด้วยครับถ้าเกิดพลาด stream หรือว่าอะไรก็สามารถย้อนหลังไลฟ์ stream ได้นะครับห้ามพลาดด้วยครับสำหรับ stream นี้ก็ขอโทษด้วยครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิป2 สัปดาห์ด้วยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราลง stream อยู่นะไปแล้วบ๊ายบาย ขอปิดเพลงด้วยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์แต่ว่ายกเว้น Water Friend เนี่ยถ้าเกิด Water Friend ติดลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวผมขอตัดทิ้งไว้ดีกว่าเนาะ ไปแล้วบ๊ายบาย